สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในช่อง DLine นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบแปด เดือน สิบ กันนะครับผม จะมีสภาพอากาศอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับ วันนี้ก็จะมีสภาพอากาศถุงทรายนะครับผม ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่ นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเขตจับกันเลยครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำกันก่อนนะครับผม ครับ สภาพอากาศถุงทรายก็จะมีโปเกมอนตามนี้นะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปต่อในเขตจับระดับสูงกันต่อนะครับ สภาพอากาศถุงทรายในเขตจับระดับสูงโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย